ใครยังตัดภาพพื้นหลังไม่เป็นตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวครูซาร่าจะพาทำนะคะ ง่ายมากเหมือนกระพริบตาเลยนะคะ มาเลย ครั้งนี้ครูซาร่าจะพาทำโดยใช้เว็บไซต์ Remove.bg นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่แอปพลิเคชันนะคะ เขาจะเป็นเว็บไซต์นะคะ ถ้าเป็น iOS ก็เข้าผ่าน Safari ถ้าเป็น Android ก็เข้าผ่าน Google Chrome ได้เลยนะคะ แล้วก็นำมาไว้หน้า ด้านหน้าจอมือถือได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วหน้าตาจะเป็นเช่นนี้นะคะ เราก็ไปแตะที่ Upload Image นะคะ รูปภาพที่เราต้องการตัดภาพพื้นหลังอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่คลังรูปภาพก็แตะไปที่คลังรูปภาพนะคะ แล้วก็ไปเลือกนะคะว่ารูปภาพที่เราต้องการจะเอามาตัดนั้นนะคะ อยู่ตรงไหนนะอ่าสมมุติว่าเอาภาพนี้ก็แล้วกันนะคะ มาแล้วนะคะ แล้วก็กดเลือกแตะไปเลยเลือกนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะดาวน์โหลดขึ้นมาเนาะ ดาวน์โหลดมาปุ๊บนะคะ ก็จะเห็นผลงานเลยนะคะ เห็นไหม เขาจะตัดให้อย่างง่ายดายเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ตัดให้เรียบร้อยแล้วก็อันนี้นางแบบก็นั่งอยู่บนเก้าอี้นะคะ เก้าอี้ก็จะมาด้วยนะคะ ดูผลงานนะคะ ทุกคนเขาก็จะ เอ่อเนียบมากนะคะ คือค่อนข้างใช้ได้เลยเนี่ย แล้วนอกจากนั้นนะคะ ถ้าเรา ต้องการเปลี่ยนภาพพื้นหลังก็สามารถทำได้นะคะ โดยการไปแตะที่ Edit เนาะ แล้วก็เปลี่ยนภาพพื้นหลังได้ค่ะทุกคนเห็นไหม นี่ไปนั่งอยู่ที่ background มีหิมะด้วยนะคะ แล้วก็ทำหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วยเห็นไหมคะ จะเบลอมากเบลอน้อย จะเบลอไหนๆก็ทำได้นะคะ แล้วก็ พื้นหลังก็มีให้เลือกหลายสไตล์นะคะ นี่ไงสวยมากๆเลยนะอ่ะและทีนี้ก็อยากจะแนะนำนะคะ ถ้าเราจะเอาไป ภาพนี้ไปเป็นภาพโปรไฟล์นะคะ เราก็ควรจะใช้ภาพพื้นหลังที่มันสีแจ่มๆนะคะทุกคน สีแจ่มๆอย่างเช่น สีแดง สีเหลือง สีชมพูอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นสีที่ดึงดูดสายตานะคะ สีเหลือง สีเขียวอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เอาที่เราชอบแล้วก็ที่มัน ดึงดูดสายตาผู้คนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็พึงพอใจแล้วก็เซฟได้เลยนะคะ นี่แล้วก็ไปทำภาพโปรไฟล์เลยแจ่มมากค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ง่ายจริงๆด้วยใช่ไหมคะทุกคน หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดใจ คอมเมนต์ และแชร์ให้เพื่อนที่เขายังไม่รู้ได้รู้ด้วยนะ